คือวันที่สี่เป็นช่วงเวลาบ่ายประมาณบ่ายสอง ในความคิดของพี่อ่ะพี่เข้าใจว่า ต้าเกิดอุบัติเหตุหมายถึงว่าซื้อลูกชิ้นแล้วข้ามถนนแล้วโดนรถชนเพราะมันมีเสียงเอ่อโคมครามตอนนั้นอ่ะเราเรานึกภาพไม่ออกจริงๆว่ามันคืออะไรแต่ตอนนั้นพี่ก็ได้ยินเสียงน้องชายพูดคำว่าโอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยหายใจไม่ออก ซึ่งตอนนั้นอ่ะพี่คิดจริงๆว่าเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วพี่ก็บอกว่าต้าทุบหน้าอกต้าทุบหน้าอกหลังจากนั้นทุกคนนะคะประมาณยี่สิบนาทีโทรกลับมาบอกพี่ว่า ทำใจดีๆนะ อ่าต้าโดนอุ้ม เอ่อตอนนั้นพี่ช็อกมากนะแต่แต่แต่ทุกคนก็บอกใจเย็นๆเดี๋ยวจะมีคนโทรหาแล้วจะช่วยกันหลังจากวันที่น้องพี่สูญหายพี่ก็เริ่มทำการสืบสวนสอบสวน โดย ขอความช่วยเหลือจากหลายๆคนที่เราสามารถ จะให้เขาช่วยเหลือเราได้เพราะว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นกับวันเฉลิมมันเป็นสิ่งที่เรารู้เร็วแต่รายอื่นๆที่เกิดขึ้นอ่ะ แปดเก้า รายเนี่ยแปดรายที่ผ่านมาน่ะ สามเดือนหกเดือนถึงรู้ว่ามีคนสูญหาย พี่ก็ไปให้ปากคำจากช่วงแรกที่เขาหายไปเราก็ให้ทางทนายความของไทยอะค่ะ แต่งตั้งทนายความทางทางกัมพูชาเพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางไปในช่วงแรกได้เพราะว่าเกิดโควิด ที่ที่รุนแรงไม่มีเที่ยวบินไม่มีไฟล์หรือไม่มีช่องทางไหนที่เราสามารถไปได้เราก็ประสานกับทางทนายทางกัมพูชาให้ตั้งเรื่องโดยการแจ้งความแล้วร้องทุกข์ ทางอัยการเขาแล้วเขาก็ให้พี่อะค่ะ ไปให้ปากคำที่ที่ศาลในกัมพูชาวันที่แปดธันวาค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะทางที่พี่ไปให้ปากคำกับทางผู้พิพากษาท่านก็บอกว่า คือ อ่าเอาตรงๆเนาะไม่ว่าพี่ไปพบกับรองผู้บัญชาการตำรวจของทางกัมพูชาหรือไปพบกับผู้พิพากษา จากที่เราได้ข้อมูลจากที่เราคุยกับกับสองหน่วยงานนี้เราว่าเขาไม่ได้ทำการสืบสวนสอบสวนอย่างจริงจังและไม่ได้เห็นคดีนี้เป็นคดีสำคัญ ซึ่งพี่คิดว่าเขาก็คิดผิดเนาะเพราะว่าตอนตอนช่วงนั้นที่เขาออกข่าว ให้ กับสถานทูตไทยกับ ยู เอ็น น่ะเขาบอกว่าไม่มีคนชื่อวันเฉลิมไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในประเทศเขา เอ่อซึ่ง พี่อ่ะมีหลักฐานและยืนยันได้ว่าวันเฉลิมอยู่ที่นั่นจริงและหายไปจากที่นั่นจริงดังนั้นการต่อสู้ของเราอ่ะถึงเขาจะปิดไม่รับทำคดี พี่ กล้าบอกทุกคนว่าพี่มีช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนเราสามารถตีแผ่เรื่องนี้ได้และสามารถทำคดีนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นที่กัมพูชาถ้าเขาไม่รับทำเราก็สามารถไปทำที่อื่นได้ค่ะ พี่ไม่รู้หรอกว่าพี่สู้อยู่กับอะไรเพราะว่าเอาตรงๆพี่อะเพิ่งเข้าวงการวงการ จะเรียกว่านักสิทธิ์หรือนักต่อสู้ทางด้านประชาธิปไตยหรือหรือที่คนบอกว่า เอ่อเรียกว่ามันมา มาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับครอบครัวและตัวเราเองถูกไหมคะคือพี่ไม่รู้หรอกว่า พี่ต่อสู้กับอะไร แต่พี่มั่นใจว่าสิ่งที่พี่มีและการต่อสู้ของวันเฉลิมที่สู้มาตลอดระยะเวลาเจ็ดปีก่อนที่เขาจะหายไปเพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม จากทางการไทย เขาต้องเป็นผู้ลี้ภัยเขาเสียสละทุกอย่างนะเขาเสียสละอนาคตเสียสละความรู้ความสามารถของเขา โดยที่เขาถูกกลั่นแกล้ง พี่จะต้องเป็นผู้ลี้ภัย ดังนั้นพี่มองว่าณปัจจุบันเนี่ย พี่ไม่รู้หรอกพี่ต่อสู้กับอะไรวันเฉลิมเขาเขาก็ไม่รู้หรอกแต่เขาอะดีใจมากที่ประชาชนชาวไทยณปัจจุบันมีคน กล้าออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมกล้า ไม่อยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเราถูกกดขี่มานานเนาะกล้าออกมาเรียกร้องกล้าออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งพี่มองว่า มันเป็นอะไรที่เขาภูมิใจถ้า ถ้าเขารับรู้ได้เพราะว่าเมื่อก่อน การชูสามนิ้วอ่ะ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแต่ทุกวันนี้ใครก็กล้าชูใครก็กล้าทำ ดังนั้นพี่มองว่า สิ่งเหล่านี้ การต่อสู้ของเราอ่ะมันไม่สูญเปล่าค่ะ พี่มีความหวังไม่ว่า ชะตากรรมเขาจะเป็นอย่างไรเนาะแต่ว่า พี่ว่าพี่มาถูกทางแล้วแล้วพี่รู้รู้อะไรบางอย่างแล้วก็รู้มากขึ้นจากการที่ได้ไปกัมพูชาในครั้งนี้ ก็ก็ไม่ได้เสียใจเนาะว่าถึงการที่ว่าเราจะ เอ่อ คนอื่นจะมองว่าเราเสียเงินไปตั้งเยอะแล้วเราได้อะไรกลับมา แต่ถ้าทางทีมพี่รู้ว่าเราได้อะไรกลับมาและคุ้มกับการที่เราทำลงไปอะค่ะ วันเฉลิมเขาไม่มีศัตรูอันนี้ขอแจ้งก่อน ถ้าจะมีศัตรู คนเดียวหรือใครเป็นผู้สั่งการพี่มองว่ารัฐไทยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่ง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานี่มันเจ็ดเดือนกว่า ไม่เคยมีหน่วยงานของรัฐคนไหนโทรหาพี่และไม่เคยมีหน่วยงานรัฐคนไหนยื่นมือเข้าช่วย ทั้งหมดมีแต่พี่เดินเข้าไปหาหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือกรมคุ้มครองคนไทยในต่างแดนพี่เดินไป พี่จำได้ว่าพี่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้ารอบที่พี่เดินเข้าไป ซึ่งไม่ไม่เขาไม่ได้ อำนวยความสะดวกในเรื่องของ การสืบค้นอย่างจริงจัง ก่อนพี่ไปมีผู้บัญชาการถ้าพี่จำไม่ผิดมีตำรวจโดยที่นักข่าวอะ เข้าไปแล้วพูดเรื่องนี้เรื่องว่าวันเฉลิมเขาอยู่ไหนเขาบอกว่าเขาสืบสวนในทางลับซึ่งบอกว่าเป็นไปได้ไงในเมื่อเขาไม่เคยถามพี่พี่เป็นญาติวันเฉลิม ถูกไหมถ้าคุณบอกคุณสืบสวนสอบสวนแต่คุณไม่เคยมาเอาข้อมูลจากฉันมันจะเป็นไปได้หรอถ้าบอกว่ารัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรัฐควรจะชี้แจงกับเราไหมซึ่งพี่ออกข่าวเสมอว่ารัฐมีส่วนรู้เห็นแต่ถามถามว่าไม่มีหน่วยงานไหนออกมาชี้แจง แต่ถามว่าพี่แปลกใจไหมไม่แปลกใจ เพราะว่าแปดรายที่ผ่านมาไม่มีแปดรายญาติผู้เสียหายลุกขึ้นมาต่อสู้แบบพี่ ถูกไหมคะ พี่รู้ว่าเขาโดนอะไรมาบ้าง แต่ถ้าถามพี่ส่วนตัวพี่พี่ก็โดนมานะแต่พี่บอกว่า ฉันไม่ไม่กลัวคุณแล้วแหละคุณอยากจะทำอะไรก็ทำ นั่นคือน้องฉันคุณต้องมาคุยกับฉันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่มาปิดปากหรือคุกคาม หรือยัดข้อหาค่ะ โอ้เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือสิ่งที่พี่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือหรืออาจจะ ไม่ไม่สนใจหรือเลือกที่จะปิดหูปิดตามากกว่าว่าว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับกับคนไทยอะไรที่โดน กดขี่อะไรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งเมื่อก่อนพี่เป็นคนเลือกที่จะปิดหูปิดตาไม่สนใจแต่หลังจากที่น้องหายไปพี่ ก็เข้ามาศึกษาในเรื่องของผู้ลี้ภัยแปดรายก่อนหน้า แล้วก็มาศึกษาว่า เอ่อมันยังมีผู้ลี้ภัยที่ยังไม่ได้สถานะแล้วเขาลำบากอยู่ในต่างแดนซึ่งก็มีคนหลายคนมาขอความช่วยเหลือกับพี่ ค่ะก็มันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งซึ่งเรามองว่าถ้ามันมีคนแบบพี่ก่อนหน้านี้ มาช่วยน้องชายพี่หรือช่วยคนอื่นๆมันก็คงจะไม่มีใครหายไป ดังนั้นพี่ก็เห็นใจผู้ลี้ภัยที่ยังไม่ได้สถานะนะคะว่า เขาอยู่ต่างประเทศนะเขาลำบากต้องหลบหลบซ่อนๆเขาต้องฝันร้ายเขาต้องหวาดระแวง พี่ว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่น่าสงสารพี่ก็เลย คุยกับ องค์กรและหลายองค์กรว่า ถ้าเป็นไปได้พี่จะช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ที่ยังไม่ได้สถานะแล้วให้ออกจากที่นั่นไปอยู่สถานที่ที่ปลอดภัยค่ะ อีกไม่นานประเทศไทยก็เปลี่ยน คือมันจะต้องไม่มีผู้ลี้ภัยอีกแล้วแล้วพวกเขา ก็ควรจะได้กลับบ้านนี่คือบ้านเขาเขาจะกลับหรือไม่กลับนั่นเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจไม่ใช่คุณบังคับหรือคุณไม่ให้เขากลับถูกไหมคะนั่นแหละค่ะที่เป็นสิ่งที่พี่อยากเห็นว่าประเทศไทยอ่ะควรจะเปลี่ยนได้แล้วค่ะ ก็ถ้าพี่ได้เจอกับวันเฉลิมก็จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องมา ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีมันสำลิดผลแล้วก็มันทำให้ ประเทศไทย เกิดการเปลี่ยนแปลง พี่คิดว่าเขาคงดีใจแล้วเขาคงภูมิใจในสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิต